สหรัฐกับจีนตกลงชักยังไงยังไงแล้วครับ โดนัลด์ทรัมป์กลับลำวันละสามรอบอันไหนพูดจริงอันไหนพูดไม่จริงกันแน่ รวมถึงราคาทองคำตอนนี้ก็บีบหัวใจแบบสุดๆเลยครับ เช้าวันนี้ ยี่สิบห้า เมษายน หกแปด ราคาทองคำของไทยปรับเพิ่มขึ้น สองร้อย บาท รูปพรรณขายออกบาทละ ห้าหมื่นสามพันแปดร้อย ทองคำแท่งขายออกบาทละ ห้าหมื่นสามพัน ถ้วน เกิดอะไรขึ้น MONAI Channel จะเล่าให้ฟังนะครับ ราคาทองคำตลาดโลก Gold Spot ตอนนี้ก็ยังสู้ชีวิตอย่างมากครับ โดยอยู่ในกรอบ สามพันสามร้อย เหรียญยังไม่หลุดนะครับ ส่วนแนวต้านก็คือ สามพันสามร้อยเจ็ดสิบ เหรียญครับ ก็จับตาดูแนวต้านถัดไปทั้ง สามพันสามร้อยเจ็ดสิบ สามพันสี่ร้อย ถ้วน แล้วก็ all time high ของเดิม สามพันห้าร้อย ส่วนแนวรับก็คือ สามพันสามร้อย ถ้วน กับ สามพันสองร้อยห้าสิบ นี่แหละครับ เพราะว่าตอนนี้ด้านหนึ่งเรื่องของการเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐกับจีน ก็ยังดูวุ่นวุ่นมึนมึนงงงกันอยู่ ทรัมป์บอกว่าภาษีที่สหรัฐคิดกับจีนสูงเกินไปควรจะมีการปรับลดลง แต่ไม่ได้ถึงขั้นเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะ ขณะเดียวกันสกอตต์เบสเซนต์รัฐมนตรีคลังสหรัฐก็บอกว่าคือมีโอกาสนะครับที่จีนกับสหรัฐจะสามารถบรรลุข้อตกลง เพื่อแก้ไขปัญหาคลี่คลายความขัดแย้งด้านการค้าได้ในอนาคตอันใกล้แต่ปรากฏว่าล่าสุดนี้ทั้งโฆษกกระทรวงการต่างประเทศ โฆษกกระทรวงพาณิชย์ของจีนยืนยันนะครับ สหรัฐกับจีนไม่ได้มีการเจรจาอะไรกันทั้งสิ้นเลยครับ แล้วขณะเดียวกันถ้าจะสามารถคลี่คลายความขัดแย้งได้ สหรัฐจะต้องปรับลดภาษีจีนลงมาให้เหลือศูนย์ก่อนครับ ไม่ใช่ว่าลดมานิดหน่อยแล้วจีนจะมีการลดตามนะครับ นักข่าวก็ได้นำประเด็นนี้ไปสอบถามกับโดนัลด์ทรัมป์อีกรอบหนึ่ง ปรากฏทรัมป์บอกว่ามีการคุยกันไปแล้ว คุยกันเมื่อเช้านี้เองเป็นเจ้าหน้าที่ของสหรัฐกับเจ้าหน้าที่ของจีน พอนักข่าวพยายามสอบถามตกลงใครคุยกับใครกันแน่ เจ้าหน้าที่ระดับไหนรัฐมนตรีหรือเปล่า ทรัมป์ก็ไม่ได้ระบุมานะครับว่าตกลงคุยกับใครกันแน่ บอกแต่เพียงว่าคุยไปเมื่อเช้านี้ครับ ทั่วโลกก็เลยยังมึนๆกับโดนัลด์ทรัมป์รวมถึงความคืบหน้าในการเจรจาระหว่างสหรัฐกับจีนอยู่นะครับ ก็เลยทำให้ทองโลก Gold Spot ฟื้นตัวขึ้นมาได้ แล้วปรากฏว่าฟื้นตัวควบคู่กันมากับค่าเงินดอลลาร์สหรัฐที่กลับมาแข็งค่าขึ้นเหมือนกันนะครับตอนนี้มาแถวๆ เก้าสิบเก้าจุดสี่ แล้วครับ จากเมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้เนี่ยหลุดลงมาแถวๆประมาณ เก้าสิบเก้าจุดหนึ่ง เก้าสิบเก้าจุดสอง ได้นะครับ รวมถึงจับตาดูให้ดีนะครับ ว่าประเทศแรกที่อาจจะเข้าวินและสามารถเจรจากับสหรัฐก่อนใครเพื่อนได้ อาจจะเป็นเกาหลีใต้ก็ได้ครับ เพราะล่าสุดนี้มีการหารือกันระหว่างรัฐมนตรีคลังของสหรัฐอเมริกา รวมถึงทีมเศรษฐกิจของทางเกาหลีใต้ ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยเห็นชอบกรอบการเจรจากว้างๆแล้วครับ แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะมีการลงรายละเอียดเรื่องของการเจรจาทางเทคนิคต่อไป และคาดการณ์กันว่าจะสามารถสรุปผลได้ข้อตกลงกันมา ก่อน deadline คือวันที่ แปด กรกฎาคม หกแปด นี้นะครับ เพราะไม่อย่างนั้นภาษีตอบโต้ที่ระงับเอาไว้ เก้าสิบ วัน ก็จะกลับมามีผล ก็เลยเชื่อกันว่าเกาหลีใต้นี่แหละ จะเป็นประเทศแรกที่เข้าวินก่อนใครเพื่อนเลย แล้วหลายประเทศคงจะมีการศึกษากรณีของเกาหลีใต้เพิ่มเติมด้วยว่าต้องปรับรูปแบบข้อเสนอเงื่อนไขการเจรจากับสหรัฐอเมริกาหรือไม่นะครับ ส่วนค่าเงินบาทวันนี้ก็นิ่งๆนะครับ อยู่แถวๆ สามสิบสามบาท สี่สิบ กว่าสตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐขณะที่ราคาทองคำของไทยก็จับตาดูแนวนี้ก็เป็นหนึ่งในแนวต้านเหมือนกัน แนวถัดไปก็คือ ห้าหมื่นสามพันห้าร้อย ส่วนแนวรับก็เป็น ห้าหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบ กับ ห้าหมื่นสองพัน ถ้วน แล้วก็ ห้าหมื่นหนึ่งพัน นะครับ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านแหละครับ มองยังไงกันบ้าง กับละครฉากนี้ระหว่างสองชาติมหาอำนาจ จะเจรจากันได้ไหม หรือว่าจะมีสงครามน้ำลายวิวาทะกันต่อไป บอกเล่าแลกเปลี่ยนเข้ามาหน่อยในคอมเมนต์ รวมถึงผลกระทบที่มีต่อสินทรัพย์ต่างๆทั่วโลกเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้แน่นอนเลยครับ ปัจจัยที่มีผลมากสุดต่อราคาสินทรัพย์ต่างๆ ก็คือสงครามการค้านี่แหละ แต่ก็ยังไว้วางใจไม่ได้เรื่องของผลการประชุมของเฟดเหมือนกันนะครับ เพราะว่าล่าสุดนี้มีประธานเฟดบางสาขาออกมาส่งสัญญาณเหมือนกัน คือถ้าเกิดภาษีของทรัมป์เนี่ยมันไปกระทบต่อการจ้างงานมากๆ ในมุมมองประธานเฟดบางสาขาก็บอกเลยว่าก็ควรจะมีการปรับลดดอกเบี้ยมาเหมือนกันนะครับ ดังนั้นไปรอลุ้นกันนะครับ ทั้งเรื่องสงครามการค้าด้วย แล้วก็แนวโน้มทิศทางดอกเบี้ยของสหรัฐอเมริกาด้วยครับ